ผมเห็นยายหลายรอบแล้วยายมายืนขอทานอยู่อย่างเงี้ยผมมาใส่
ยายอย่าเดินหนีหนูขี้เกียจเดินตาม
บอกลุงด้วยที่อยู่กับยายแต่ว่าไม่ได้ครับ นโยบายอย่างเข้มงวดเลยว่าไม่ให้มีการนอนที่สาธารณะนะครับ
เอาไปเลยค่ะ
ก็ทำงานแล้วก็ยังไม่อยากจะเข้าห้องก็เก็บตังค์ก่อน
มันจะไปเห็น คนดูตรงนี้กันนะเดี๋ยวพี่ไปหาป้ากันนะ
ป้าเดินเข้าไปตรงนู้นนะพี่ นี่ ใช่
ไม่ได้ก็ไป
ไม่คุณยายพูด
ก็เลยมานั่งเล่นไม่ใช่ว่ามานั่งเป็นถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วเมื่อไหร่เนี่ยพี่
คุณยายผมมาหลายรอบแล้วคุณ
หมดใช่ไหมพี่โต้งได้นะ
ใช่ยกมามันไม่หนักหรอกมันหนักน้ำ
หนักน้ำ
ไม่ให้น้องรถไฟเราท้ายมา พร้อมกันนะอ๋อหนึ่งสองไป
ไป